สวัสดีตอนเช้าครับผมหลังจากที่ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ครับ <laughs> สนุกในการจับเขียดครับโอ้ย นี่กบก็ได้สองตัวพี่น้อง ย่างไปก็เห็นมันเมียบอยู่ น้ำขีดไถเลยจับเอาไป
ด้วยพอออกละ
นั่นนั่นนั่นมันจะจ้อมเลยนี่อึ้งครับอึ้งนี่ อึ้งย่างเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขังแยงไว้ก่อนไว้โอ้ยไว้ต้มสม จะเตรียมเนาะลุงอ่ะซ้ำนี่ก็เสียบเลยนี่ เอ้ย
แซ่บอร่อยมากเลย
เสียบอึ่งย่างลุงใหญ่
พูดออก ออกออกเองนะ
<laughs> แล้วก็ว่าดังคืออึ่งนี่
โอ้
ดังเมียบ
โหดังมากจริงๆนะครับวันนี้ กบเนาะกบเขียด
เขียดอีเอะน้อย
ครับนี่รู้สึกว่า ปรุงอาหารนี่รสอร่อยของภาคอีสานครับชั้นหนึ่งเลยขณะนี้กำลัง ถ่ายทำให้พี่น้องทั้งหลายได้ชมความ สุดยอดของความอร่อยของ เกียรตินาน้อยเกียรติอีโมน้อยครับอึ่งอ่าง
เขียดอึ่งอันนี้
อึ่งยางในขณะนี้กำลังโชว์ให้ดูแล้วครับ
เขียดขาค่ำเห็นบ่ลุง
พี่น้องคงชมอย่างเต็มตาแล้วมีความอันที่จะพิศวาส ในความคลั่งนะความคลั่งความอร่อยอย่างอลังการ
น้ำกำลังเดือดเด้อครับผมจะลวกแล้วครับ จ้อมเลยครับ ลวกพอมันตายก็ เอาไป ล้างครับ เรียบร้อย เนี่ยเทให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ว่ามันมีเขียดหยังเนี่ยมันเขียวตึบ นี่ครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆครับ นี่ครับพี่น้องเขียดครับนี่เอ้ยผมจะล้างหลายๆน้ำครับ แล้วก็มัก เกลือตากแดดครับ ผมอาจจะ จับทึ่งหญ้าทึ่งนี่นะเด้อครับ นี่ครับพวกเหลืองๆครับมันเป็นแบบนี้ครับเขียดขาค่ำครับ จะเหลืองคือขี้มินนี่ครับ
เหลืออะไรคืออื่นไหม
มันก็ลายคืออึ่งนี่มันก็เหลืองไป แขนเด้เขียดมันเป็นกาม เห็นบ่ลุงนะ มันจะเหลืองงามเลย <laughs> เฮ็ดแต่แสบครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเขียดอีแอะหน่อยครับนี่มันคืออึ่งครับนี่ แต่ว่ามัน ต้มแซ่บครับนี่ทอดก็แซ่บ โอ้ยลงงางามเถอะวะ เหลืองหุยหุยเขียดขาค่ำ พอจะเลี้ยงหน่อยมึง ได้หลายเติบเลยลงงาเขียดขาค่ำ มันห่วงจนข้างมันปูง
มีคนไปจับหลายบ่
สองสามคนบ่มูลุงยะนำ มันเหลืองดีไงลุง หลายเติบอยู่ครับเขียดขาค่ำ เอ้ยงามพี่น้องเหลืองหุยครับ เป็นตาเสียบครับเนี่ย <laughs> นี่ลุงอ่ะ
อันนี้เขียนเนี่ย
เขียดแดงเขียดแดง เขียดอีแดงหน่อย พอยุ่มถึงแย่งเหงื่อเว้ย จำยางเนาะเขียดนี่
จับอยู่ไส
น้องกัวนี่
กบบ่ออกนะ
กบห้องอยู่แต่น้ำปลากัวลุงอ่ะเงี้ยงบ่เห็น หลายตัวอยู่เป็นสิบพุ่นเนี่ย
ปลาบ่ฮ้องนะคือได้เอาไปจับ
พอ รอจนเศร้า บ้านนั้นยังเปียกหมดอีกมาแต่ทางปตีน โอ้พี่น้องงามคักเลย เขียดขาคำ โอ้ได้หลายตัวลงอ่ะ แก้วตำสุมเนาะ ทอดกรอบๆอุ่นมีแต่มันเลย โอ้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องผมก็ว่าผมจับเติบหนึ่งอยู่จักมัน ยุ่มได้แต่หญ้าก็มีครับเนี่ย เอ้ยงามลงอ่ะ
งาม
เหลืองหุ้ย นี่แม่เขียดอีแดง งามแฮง เดี๋ยวพอเก็บเขียดขาค่ำออกก่อนมันได้หลายปานใด
ตากแดดนะ
ตากแดดมา
มันเหลืองดีเนาะคือขี้มินเลย
เหลืองคือขี้เหม็นเลยเนี่ย เขียดที่เอบางตู้ก็ใหญ่แห้งเลยลุงไง
ต้นเหลืองอย่างนี้เพราะมันงามดี
งามเลย แม่กินอยู่นะเขียน
ก็เป็นหยัง
เรื่องท้องมันคือบวมปู
นี่แต่ไข่ พอจับว่าแต่ตัวมันโค้มกันเลย ตัวโค้มมันจับยากโพดมัน อยู่ตัวเดียวเนาะ มันจะข้างมันแงบแงบ เป็นน้องเขียดขาค่ำครับหลายเติบอยู่ครับ เหลืองงามหมดลงมา
งาม
จริงๆเลย พอเก็บเขียดหน่อยกันก่อน
อันนี้เอะนะ
เขียดอีเอะหน่อย มันก็บ่หน่อยได้ลุงนะ แต่แม่ไข่อยู่ งาม นี่พี่น้อง <laughs> นี่แต่แม่ไข่เด้อครับนี่อ่องป่องเองเป่งอยู่ เพราะว่าผมจับเขียดมันโค้มครับ งามครับ แต่ ถึงรูบ่ลุงนะ
ถึงอยู่วะ
นี่ก็ทอดโอ้ยเสียบ
บ่มีหยังไปแจ้งครับไปใส่ให้
ยายบ่อยู่ในรางนาบ่นี่ ฮะ
บ่ได้ล้าง
หน้าบ่ล่างได้หานมาหาตาบี ตาไปใส่
พอแล้ว
จ้า
ฮะ ตาไปขนเข่ามาสีแล้วบ่
อือ
โอ้ วะนี่มีตายัน ครับนี่ผมจะมักเกลือด้วยครับพี่น้องเราก็จะตากแดดครับนี่ ยามนั้นก็ไว้ทอดครับ มันจะเข้มลงนะ แรงตาจะหาสับในเงาก่อน
เออไปจับเด้อ
ฝนตกเอ้ยเมื่อคืนกันไปออกคักเลยเงี่ยงไว้ดำปื้อๆอยู่ ครับหลังจากมักแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมจะมาตากแดดครับมันช่วงแดดดี มันจะรอดบ่ลุงอ่ะ
โหลดเนี่ย
รอดตะไคร่นี่รอด
มันโดดแล้วทุกคนก็ตายไปหนี
นี่ทอง
ไข่ ตากเพราะให้มันโล่งๆจักหน่อย มีอากาศ
นี่แดดบ่มันคือจังหายแดด
แดดมืดมือเลยมัน ฝนตกแล้วก็แดดออก
ไม่แดด
เลี้ยงกันใส่ลายเลยพี่น้อง ตากแดดไว้ครับ มื้อแลงก็จะได้ เฮ็ดเมนูครับ แล้วจะแดด เฮ็ด ครับเดี๋ยวมื้อแลงผมจะเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเมืองใหม่ครับผม สวัสดีครับ